นี้เราก็จะมา เล่น vmod กัน ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าช่างมันกับภาพที่แหลก มา วันนี้เราก็จะมาดูสิ่งต่างๆนะครับ ทำอะไรได้วะ มีถังด้วยทุกคน ทำอะไรได้วะ แต่ผมไม่สนใจอะไร นี่สิ่งที่น่าสนใจที่สุด ยิงเลย ไปตังด้วยนะ โอ้โห เพิ่งเสกได้ถูกต้อง เอ้ย มัน ระวังกันตายด้วยครับ จะได้ ขึ้นไปได้ อย่าไปสนใจเสียงกัน โอ้ ทุกคน มาดูอันต่อไปนี้อะไร มีรถด้วย เดี๋ยวเอารถ อันนี้เลยรถกระบะด้วย สุดยอด ไปเที่ยวเมืองกันไงแบบเนี้ยเอ้ยโชคดีเลือกเกินดีอะ เลือกเมืองได้เลย จะเป็นโลกโลกโลกสีขาวๆก็ได้ เป็นสีดำๆโอ้ไม่ใช่สีนี้ไป สีหญ้าก็ได้ ดีหมด คือเฮ้ยรถแรงรถแรง มาเอาตัวใหม่กันมีอะไรอีกอันนี้อะไร เฮ้ยคอทุกคนมีคอด้วย ว้าว รุ่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวของตำรวจเหรอวะเออช่างมัน ว้าวบินเร็ว เฮ้ย เจ๋งอ่ะ บินเลย ไว้ตัว เฮ้ยวัด นี่ต้องเจอ ทำให้นานขึ้น มันติดอยู่ทั้งคลิป มีอะไรอีกมีบ้านหมาไหม นี่ dog house นี่คือ dog house หรือไอ้หมานั่นเองบ้านของไอ้หมานั่นเอง นี่ไง ดูด้วย นี่ก็ แต่นี่นะครับแบบที่มีการแบบเต็มด้วยโอ้โหโคตรกระจอกอะ อันนี้สามารถสร้างเป็น bee swarm ได้เลยเนี่ยอันนี้คือเป็นแบบสวน อะไรนะเขาเรียกว่าแดนดี้ไลออนและนี่เป็นสวนของ spider field เนี่ย และนี่ก็เป็นสวนของ เขาเรียก แดนไม่ใช่ดิ sunflower ใช่ใช่ใช่ นี่ของอะไรวะ bamboo อันนี้เป็น bamboo แล้วก็อย่าลืมมีแบบ โทรศัพท์แบบมี swamp ไงแบบ มี swamp ควรต้องมีนะครับสิ่งที่เขาปิดบังไว้นะครับ ไปไกลๆเลย ชื่อ ทุกคนเงียบนานหน่อยนะ จะได้ยินเสียง อันนี้อะไรวะ เฮ้ยเฮ้อ เฮ้อ โอเคอะไรอ่ะ โอ้โหเดี๋ยว
พ่อแม่เขาคงส่งมาอย่างนี้มั้ง
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เอาคอมา ไปเราจะไปเช็คเครื่องนี้ เอ้ย เฮ้ย ระเบิดไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหกลับมาเหมือนเดิมเลย นี่ไงนี่ไง ใช่ไหม เฮ้ย การลบ โอ้เจทำลายล้างโอ้โห โอ้โหฆ่ามัน คนทำลายล้าง พอเลยแค่ Bee 123จะมาทำลายล้างโลกนี้อันนี้ เอ้าก็เหมือนกันหมดดิ เนี่ย อันนี้คืออะไรวะ นี่เขาตั้งเป็น1 ล้านเลย แบบ1 ล้านแบบเอาหนึ่ง ล้าน นี่1 ล้าน คืออะไรอ่ะไอเด็ก คืออะไรอ่ะ ถ้าเราไปสิ โอ้โหเกือบ เอาละคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่ดูเพิ่งดูใหม่ก็ขอให้กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ด้วย นะ คนที่มาเก่าๆเนี่ย ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์แค่นั้นแหละ คนมาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วย แต่ก่อนไป เรามีอะไรน่าสนใจ ที่อยากทดลองกันหน่อย นะ มันมีการแบบมีกับการทดลองก่อนละ อันนี้คือหมู่บ้านแสนสุขใช่ไหม สุขสันต์ เราจะลองทำแบบนี้ดู นี่คือหมู่บ้านมีตู้โทรศัพท์มี เก้าอี้ ว้ามีตู้โทรศัพท์ มีตะกรวย LG ไม่ใช่ดิ ที่จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นตะกรวย อันนี้ก็จะเป็นตะกรวยอันนี้ก็จะเป็นตะกรวยคู่แฝด โอเค ลึกเยอะเลย นี่จะซ่อนไว้ทั้งหมดที่บ้านหลังนี้หลังเดียว ซึ่งเราจะมา ทำลายมันกัน โดยการใช้รถที่กระจอกที่สุดในนี้ เป็นไงเฮ้ยไอ้กระจอกนี่เท่เลยเอานี้ก็ได้วะ ชืบป้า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 เบื่อ ส่วนสุดท้ายก็เป็นการปิดฉากที่ดีโดยการทำให้สวยงาม ปั๊ม โอเค อีกทีนึง ไม่สะใจ เอาละก็ปิดคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ